ก่อนจะมาเป็นฟางข้าวให้เราอัด เราก็ต้องปลูกข้าวก่อน เมื่อข้าวออกรวงเกษตรกรก็เริ่มทำการเก็บเกี่ยวเพื่อนำผลผลิตไปขาย และมีเกษตรกรบางส่วนที่เล็งเห็นถึงคุณค่าของต้นข้าว จึงมีความคิดที่จะนำต้นข้าวไปแปรรูปเป็นผลผลิตอีกอย่างหนึ่ง แทนที่จะปล่อยให้ฟางข้าวนั้นย่อยสลาย หรือโดนไฟเผา และยังเป็นการหารายได้เสริมให้คนในชุมชนและตัวเกษตรกรเอง เมื่อทำการอัดเป็นก้อนเสร็จ เราก็นำไปไว้ในโกดังเพื่อเก็บรักษาไว้ขายให้กลุ่มผู้ที่เลี้ยงวัวพันธุ์หรือกระบือ กินในช่วงฤดูน้ำหลาก หรือผู้ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากฟางก้อน และยังมีกลุ่มคนที่นำไปปลูกพืชผักและเพาะเห็ดฟางขายนั่นเองค่ะ